มี ยอดกระถินนะคะ อันนี้คือแบบ อร่อยอ่ะทุกคน
สวัสดีนะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศแถวสุขุมวิทหรือย่านอโศกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรับประทานอาหารไทยกันเนอะก็คือในช่วงนี้ฉันมาพักผ่อนแถวกรุงเทพก็เลยแวะมาหาอะไรทานอร่อยๆนะคะ โดยในวันนี้เราจะไปกันที่เทอร์มินอล 21 ซึ่งมีร้านอาหารไทยที่แบบว่าอร่อยแซ่บเวอร์มากๆนะคะ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนได้ลองไปชิมกันนะคะ เพราะว่าร้านนี้นะคะมีต่างชาติมารับประทานเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศแถวถนนสุขุมวิทหรือย่านอโศกนะคะทุกคน ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เจริญมากๆเลยค่ะ อย่างกับนิวยอร์กซิตี้เลยล่ะ เพราะว่าฉันไม่ได้มาเที่ยวแถวนี้นานมากๆแล้วนะคะ ก็คือนี่ในรอบ 10 ปีนะคะ ที่ฉันได้กลับมาเที่ยวแถวนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเจริญหูเจริญตามากๆเลยค่ะ เจริญใจอีกด้วยนะคะ ผู้คนเยอะมากๆค่ะ ย่านเศรษฐกิจจริง ๆนะคะ แถวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งชาวต่างชาติเดินแถวนี้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนด้วยแล้วนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ แปลกหูแปลกตาไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ และก็ได้มาแวะเที่ยวแถวอโศกนะคะ ทุกคนก็คือแบบเจริญมากๆ โอ้โห ดูสิตึกรามบ้านช่องใหญ่โตนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูตรงนั้นสิคะทุกคน มีรถไฟฟ้า มีรถใต้ดินนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาเดียวกันค่ะทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ เมื่อฝรั่งได้เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ตะลึงมากๆค่ะ เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลยค่ะทุกคน
City เหรอ มา
ก็คือแบบตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คือแบบประทับใจมากๆเลยเราก็ไปกันเลยค่ะ ไปที่เทอร์มินอล 21 กันเลยนะคะ เดินไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเนาะ ก็คือในช่วงเวลาที่ฉันเดินมาในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาหลังเลิกงานนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอะไรที่ยุ่งวุ่นวายมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นช่วงเวลาเศรษฐกิจจริง ๆนะคะ เราก็จะได้เห็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจที่เราไม่เคยได้เห็นที่เบลเยียมกันมาก่อนเลยล่ะค่ะทุกคน ก็จะเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะ ลูกๆฉันก็จะตื่นเต้นแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ฝรั่งลูกฉันนะคะ เหมือนมาจากบ้านนอกเลยค่ะ ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห ห้างเทอร์มินอล 21 นะคะ ใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะปาว่าแล้วก็เข้าไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเลยนะคะ ทุกคนภายในห้างนะคะ ก็นี่นะคะจะมีเมนูอาหารนะคะ หน้าตาน่าทานไปหมดเลยค่ะโหมีให้เลือกหลายร้านเลยนะคะ แต่เราจะไปกันที่เบริ์นบุษบานะคะ ทุกคนก็คือร้านนี้นะคะ จะมีอาหารไทยที่หน้าตาดูแบบแซ่บเวอร์นะคะ ก็คืออาหารอีสานนั่นแหละค่ะ จะดูแบบแซ่บเวอร์นะคะ ไปค่ะเราก็ไปเดินหากันเลยนะคะ ในห้างเขาก็จะใหญ่โตมากๆนะคะ มีแต่ชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โห ก็คือเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อลังการนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนเบริ์นบุษบานะคะ เดินยอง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 ไปค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เบริ์นบุษบาค่ะทุกคน
ร้านเบิร์ดบุษบานะคะ
เป็นใบติ๊กรายการอาหารนะคะเลือกระดับความเผ็ดได้ทุกเมนูเลยค่ะ
โอเค โอเค โอ้ น่าทานขอบคุณมากค่ะ โอ้โห ร้านนี้นะคะท่าทางจะแซ่บเวอร์ทุกคน เห็นสีสันจัดจ้านนะคะ โอ้โห ยำแซ่บทุกคนดู ร้านนี้ท่าทางจะแบบจัดจ้าน ยำรสแซ่บต่างๆ ปังปัวยั่วสุดๆ มีหลากหลายเมนูเลยทุกคน คือฉันเลือกไม่ถูกเลยอ่ะไปเอาสิ แบบโอ้ยปลาหมึกก็น่ากินอ่ะ spicy อ่ะ อุ้ยซีฟู้ด ว้าวเค้กโอ้โห โอ้โห ดูค่ะฝรั่งอึ้งเลยนะคะ มาเจออาหารผัดแซ่บเมืองไทยนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะทุกคนตอนนี้ฉันก็มากินอาหาร <laughs> My daughter กิน watermelon นะคะ อร่อยไหมคะ ไทย watermelon ไม่อร่อย
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
ไม่อร่อยอีกแหละ น้ำเปล่านะคุณ
ไม่
ปีเตอร์ water <laughs> ว้าว อุ้ยน่าทานมากเลยอะ
ก็คือเราจะสั่งยำหอยนางรมมาก่อนเลยนะคะผัดหมี่โคราชนะคะ
แล้วก็
ทุกคนแล้วก็จะเป็นชุดข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดหมูข้าวเหนียวนะคะ คือฉันจำไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ก็คือจะเป็นเซตของเขานั่นแหละนะคะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ รสชาติแซ่บเวอร์แบบสุดๆนะคะ ฉันขอเน้นย้ำเลยนะคะว่าชุดหอยนางรมนี่คือแบบอร่อยแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากเลยนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ผัดหมี่โคราชเขาก็อร่อยจริงๆนะคะ ได้แบบรสชาติแบบไทยบ้านเราเลยนะคะ แล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะคะ คือแบบแซ่บเวอร์จริงๆค่ะ ทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อร่อยแบบสุดๆค่ะ เดี๋ยวกลับไปไทยครั้งหน้าต้องไปจัดอีกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วจานนี้นะคะจะเป็นยำเนื้อของอลิเซียเขานะคะ ฉันก็จำชื่อแบบจริงๆจังๆไม่ได้แล้ว ก็คือเอาเป็นว่าหน้าตาแบบนี้ละค่ะ อร่อยมากๆนะคะ แซ่บเวอร์ค่ะ และนี่ก็จะเป็นเซตข้าวเหนียวหมูทอดของลูกฉันนะคะ ก็คือแบบอร่อยเนื้อนุ่มมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน คือหารับประทานที่เบลเยียมแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ สั่งมาคือแบบ2จานเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะว่ากลัวจะไม่อิ่มนะคะ กินกันอยู่3คนนี่แหละค่ะพ่อแม่ลูกนะคะ ส่วนทีโอก็หลับนะคะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นยำหอยแครงนะคะ ก็คือแบบอร่อยอีกแล้วค่ะทุกคนเรียกได้ว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆเลยล่ะค่ะร้านนี้นะคะเบริ์นบุษบาค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ อ๋อลืมบอกไปค่ะทุกคนยำหอยแครงของเขานะคะ จะใส่ก้านสายบัวมาด้วยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นอะไรที่อร่อยแล้วก็แปลกมากๆเลยล่ะค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
นี่นะคะหมูสามชั้นทอดน้ำปลาทุกคน อืม อร่อยมาก ทุกคนคือแบบยำหอยแครงนะคะ คือแบบ
Eerst zei je zo, nee, niet pikant, maar veel eten heb je heel.
อร่อย มากๆ
ทุกคนก็กินกันใกล้จะอิ่มแล้วเนาะก็คือวันนี้กินกันแทบจะไม่หมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งหมดนี้ก็หมดไป 3,000 กว่าบาทเองล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าสำหรับราคาชาวต่างชาติแล้วก็ไม่แพงเลยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็คือถ้าใครผ่านไปเทอร์มินอล 21 นะคะ ก็อย่าลืมแวะไปนะคะ เบริ์นบุษบาค่ะ แล้วถ้าฉันกลับไปเมืองไทยครั้งหน้า ก็จะแวะไปอีกนะคะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆเทอร์มินอล 21 นะคะ และฉันก็ได้เก็บบรรยากาศแถวกรุงเทพมาฝากทุกคนนะคะ ให้หายคิดถึงกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย